สวัสดีค่ะ Enjoywoolife วันนี้กลับมาพบใน อี พี ที่เกี่ยวกับ การที่เราใช้มือวาดเขียนอย่างที่กิจกรรมที่เบียร์เคยทำไปนะคะ ก็คือ การหลับตาลากเส้นแล้วเย็นใจนะคะ by Enjoywoolife แต่วันนี้ วิธีการที่เราทำมันไปสอดคล้องกับกิจกรรมของในเพจเพจหนึ่งค่ะ ซึ่งชื่อเพจว่าเพจ พักใจค่ะ by ครูปุ้ย ที่เขาทำคลาสขึ้นมาโดยการที่ให้คนเนี่ย เอ่อ สมทบแล้วก็ช่วยในเรื่องของ เตียงในการสมทบเงินนะคะ ช่วยเรื่องเตียงผู้ป่วยนะคะ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ทีนี้เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่เข้าไปในคลาส ซึ่งเป็นวันนี้แหละนะคะ เพิ่งจบไปนะคะ แล้วก็ได้อะไรก็คือได้ค้นพบว่ากิจกรรมที่เราทำ สอดคล้องกับกิจกรรมวันนี้ของครูปุ้ยด้วยนะคะ ในเพจ Facebook ของพักใจนะคะ แล้วก็ครูปุ้ยก็น่ารักมากด้วยนะ <laughs> ทีนี้ผลงานที่เราทำนะคะ ก็เกิดจากการที่ เอ่อ มีคำพูดเป็น keyword นะคะ เป็นตัวอักษรค่ะ หลายๆตัวอักษรเลย แล้วก็ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ทำออกมาเป็นสองภาพ ภาพแรกเนี่ย คือเขาจะให้ keyword ที่เราเห็นที่เราอ่านแล้ว แล้วเราจำได้แล้วก็สอดคล้องกับเราในเรื่องของโมเมนต์ณปัจจุบันนะคะ ใน สองสาม วันที่ผ่านมาเรารู้สึกอย่างไร แล้วก็มี keyword keyword ของอารมณ์ เช่น ความสุข ความเหงา ความเศร้า ความกังวล ความวิตกอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะมีเวลาให้เราเนี่ยใช้อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นสี หรือว่าจะเป็นปากกานะคะ จะหลดลงบนกระดาษ นี่คือเล่มเดียวกันกับที่เบียร์ทำกิจกรรมของหลับตาลากเส้นเย็นใจนะคะ ก็วันนี้ จะเป็น ภาพแรกที่ทำกิจกรรม กับทางเพจ พักใจกับครูปุ้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นภาพแรกที่จะสื่อถึงอารมณ์ ของ สองสาม วันที่ผ่านมาว่าเรารู้สึกอย่างไร จะหลดไปแล้วก็ เขียนไปตามที่ข้อมือหรือมือเราอะอยากจะวาดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาเนี่ยน่าจะประมาณไม่เกิน สำหรับเดียน่าจะไม่เกิน ห้า นาที นะคะ แล้วก็ในการเขียนหรือในการวาดหรือในการประมวลเนี่ยก็คือลืมตาวาดนั่นแหละ แล้วก็เรามีอุปกรณ์อะไรก็ใช้ ก็เราจะมีเมจินะคะ มีสีต่างๆก็เอามาใช้นะคะ โดยระหว่างที่เราทำเนี่ย นอกจาก keyword ที่เราเลือกมาหรือว่าเราจำหรือว่ามันมีความเชื่อมโยงกับความรู้สึกของเราแล้วเนี่ย คุณครูก็จะเปิดเพลงไปด้วย เพื่อให้เราเหมือนปล่อยไปจินตนาการในการ relax เนาะ เราก็จะได้ภาพนี้ออกมาค่ะ <laughs> ก็จะเป็นภาพที่รู้สึกแบบ วนๆตุ่นๆนะคะ ผสมกับสีที่รู้สึกแบบ เอ่อ อ่อนโยนนุ่มนวล แต่ในความอ่อนโยนนั้นมันมีความที่แบบ มันมีความถี่ของความรู้สึกอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าในความมนมนอ่อนอ่อนอ่อนโยน อ่า ก็ยังมีความสดใสอยู่ในนี้ แต่ทุกอย่างมันก็คือมีเม็ดละอองของความกังวลอยู่ อยู่ในนี้ นี่คือภาพแรกค่ะ <laughs> ก็เอามาฝากเพื่อนๆกันว่า อุ๊ย เราเจอกิจกรรมที่เข้ากับสิ่งที่เราทำโดยที่เราทำโดยไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะสื่อถึงอะไร ซึ่งครูปุ้ยเนี่ยก็น่ารักมาก ก็ให้มองในเรื่องของสิ่งที่เราทำ การกระทำ ผลที่เราทำ กับสิ่งที่ลงมือทำ มากกว่าการที่เราจะนิยามว่ากิจกรรมนี้มันเรียกว่าอะไร มันเป็น Art Therapy ไหม หรือมันเป็นการที่เราได้ ดีท็อกซ์ ความรู้สึกตัวเอง หรือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้สะท้อนความรู้สึกตัวเองออกมาจากภาพที่ไม่จำเป็นต้องวาดเป็นภาพเป็นรูปธรรมก็ได้ แต่มันจะสื่อถึงการที่เราเลือกใช้สี การที่เราจะหลดทุกลายเส้นทุกการเคลื่อนไหวโดยมือเราเอง สื่อสารกับความรู้สึกแล้วออกมาเป็นภาพนะคะ อันนี้คือภาพแรกนะคะ ส่วนภาพที่สอง อ่า วันนี้มาอย่างแบบสีสดใสนะคะ ภาพที่สองเนี่ย ก็จะมี keyword เยอะแยะมากมาย เป็น สามสิบสี่สิบ อย่าง สามสิบ ข้อความเลยให้เราเลือกนะคะ สิ่งที่เราเลือกมาก่อนที่จะจะหลดในการวาดภาพที่สองนี้นะคะ เป็นคำที่สะท้อนความรู้สึกของเรา ที่เขาบอกว่ามันคือภูเขาน้ำแข็งในใจเรา ที่เรานึกที่เราอยากจะทำที่เราอยากจะให้เกิดหรือว่าจิตใต้สำนึกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด คำ แต่พอวาดออกมา เริ่มวาดออกมานะคะ ในเจ็ดคำเนี้ย เราก็เลือกใช้เหมือนเดิม อุปกรณ์ที่เรามีใช้อะไรก็ได้ แล้วก็วาดตามจินตนาการโดยลืมตานะคะ รอบนี้ กิจกรรมของพักใจเนี่ยก็คือใช้ลืมตานะคะ พอวาดออกมาปั๊บ วาดเสร็จแล้ว มาเช็คความรู้สึกของตัวเองว่าทำไมเราเลือกสีนี้ ทำไมเราเลือกวาดลายเส้นนี้ ลวดลายนี้เป็นยังไงนะคะ ก็สรุปได้อยู่ว่าความต้องการจริงๆมันรวบรัดมาอยู่สามตัว เป็นสามคำ wording คืออิสระภาพ ความสงบ แล้วก็เมตตา โอ้ กิจกรรมนี้บอกได้เลยนะคะว่าเล็กมหาศาลนะคะ คือทำให้เราเห็นว่าก็เพราะเราหยิบสีนี้แหละ เราเกิดจากการตัดสินใจที่จะลงมือทำแบบนี้แหละ จึงเกิดลวดลายเส้นนี้ขึ้นมา ก็เพราะเราหยิบเส้นนี้แหละ เราใช้มือเราวาดลงไปนี่แหละ เราถึงได้ภาพนี้มา ก็เพราะเราอยากทำแบบนี้แหละ เราถึงตัดสินใจว่า เอ๊ะ ในรูปนี้ก็คือ เรานั่งอ่านหนังสือนอนเปลอยู่ตรงใต้ต้นมะพร้าว แล้วมีทิวทัศน์ ที่เย็นสบาย แล้วก็มีแต่ความรู้สึกฟีลกู๊ด อมยิ้มดีๆ ในวันที่ท้องฟ้าสดใส หรือการคอนเน็กกับธรรมชาติที่มีสีเขียวนะคะ มีผู้คนยิ้มแย้ม นี่คือความสิ่งที่เราต้องการในภูเขาน้ำแข็งของเรานะคะ อันนี้ก็คือสื่อออกมาในกิจกรรมนี้ ซึ่งโอ้โห สำหรับเราก็คือ powerful มากๆนะคะ แล้วก็ได้เจอกัลยาณมิตรดีๆนะคะ ในวันนี้ก็เอามาฝากกันค่ะ สำหรับกิจกรรม อันนี้ลืมตาลากเส้นเย็นใจนะคะ <laughs> บายครูปุ้ยนะคะ Facebook เพจนะคะ เป็นเกี่ยวกับศิลปะนะคะ ชื่อเพจว่าพักใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ทำให้เจ้าสมุดธรรมดาของเรานะคะ ที่ทำโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีจุดเชื่อมต่อว่าจะเจออะไรเนาะ ว่าจะทำเพื่ออะไร มันเกิดขึ้นจากการซื้อสมุดดีๆ ที่จะเขียนไดอารี่ แต่กลายเป็นว่าเราได้เจอเรื่องราวต่างๆที่เกิดจากการนั่งหลับตาก่อนนอน เกิดปิ๊งแวบ เกิดจากสมาธิสวดมนต์ก็แล้วแต่ว่าไป แล้วก็ได้อะไรใหม่ๆ ที่เราแบบทดลองทำเอง เพราะเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ ก็ทำต่อเนื่องมา จนมาถึงวันที่มีจุดคอนเน็กเชื่อมต่ออีกหนึ่งจุดก็คือ วันนี้นะคะ อืม ได้ทำกิจกรรมดีๆนะคะ ถึงสองภาค ก็ Enjoywoolife เอามาฝากกันนะคะ แล้วก็หวังว่ากิจกรรมง่ายๆจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำอยู่บ้านเนี่ย อาจจะทำให้เราได้ทบทวนใคร่ครวญในการอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำให้เรามองความสำคัญ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็ การที่ให้เวลากับตัวเอง มันมีบางอย่างที่สื่อสาร ให้เรา เขาเรียกว่าให้เราสบายใจหรือว่าสื่อสารหรือดีท็อกใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะ ที่ให้กำลังใจได้ดีเลยทีเดียว ลองทำดูนะคะ <laughs> ในวันว่างๆ หรือหลังจากการเลิกงานนะคะ ให้เวลากับตัวเอง ลองทำกิจกรรมง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณมีกระดาษปากกาหรือดินสอหรืออะไรก็ได้ เพราะว่า ความหมายไม่ได้อยู่ที่ผลงานที่จะสวยหรือไม่ แต่ความหมายอยู่ที่ว่า คุณได้ใช้ เวลากับอวัยวะ กับความคิดกับ ตัวของคุณเองนะคะ คุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ ได้ผล ทั้งผลงานใจแล้วก็ ผลงานที่เป็นรูปธรรมให้เราได้เห็นนะจ๊ะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ดีใจมากได้เจอใน กิจกรรมที่เราได้คำ ไม่ได้ ไม่ได้เรียกว่าคำตอบอะ แต่ว่ามันเรียกว่ากิจกรรมที่เราทำมันสอดคล้องกับ คนที่เขาทำด้วย ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะอธิบายเป็นยังไงเนาะ แต่วันนี้ก็ได้เห็นกิจกรรมที่เออไม่ใช่แต่ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่แต่เฉพาะเราปิ๊งแวบนะ แต่ว่า กิจกรรมมันสอดคล้องหรือคล้ายคลึงกับ คนที่เขาทำเป็นกิจลักษณะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพราะทำแบบอยู่ดีปิ๊งแวบแบบไม่มีเหตุผล มันน่าจะมีเหตุผลของการได้เกิดได้ทำในสิ่งนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Enjoywoolife วันนี้ ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรให้น่าสนใจทำกัน ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ หรือคำแนะนำในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ น้อมรับ ทุกท่านสำหรับวันนี้ Good night ค่ะ บ๊ายบาย